ได้เอาเลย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 ได้เลยโอเค ใกล้ๆน้องๆก็อีกนะเพื่อนๆได้อีกนะโอเคนะน้องๆขอมองกล้องนิดนึงนะครับ โอเค นะมองกล้องนะโอเคครับเออพร้อมครับพวกเราทุกคนเลยนะครับน้องๆทุกคนเลยนะครับหนึ่งสองสามดีครับเออ โอเคหนึ่งสองสามยิ้มแย้มกันหน่อยยิ้มแย้มกันหน่อยโอเค โอเคหนึ่งสองสาม
วันนี้นะคะพวกเราสามคนนะคะก็มาให้กำลังใจน้องๆที่มา Audition af สิบ ในวันที่กรุงเทพนะคะจังหวัดสุดท้าย
ใช่ค่ะที่เมอ่าเมเจอร์รัชโยธินค่ะ
ค่ะ
ผมก็น้อง
แล้วก็
บรรยากาศก็เป็นไงบ้างคะ
ๆคึกคักมากๆเลยอย่างที่เห็นในภาพนะเดินไปเดินมานะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเหมือนเรามาอยู่ในซีซั่นที่แปดหรือว่าซีซั่นเก้านะ
เออใช่
แบบตื่นเต้นมากแบบว่าต้องมานั่งต่อแถวคิวรออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ต้องจำได้เนาะจำบรรยากาศนั้นได้เลยค่ะ
ฮะ
สองคนนี้เป็นแบบว่ามาเดินแบบว่าขอไปสมัครใช่ไหมของพี่พิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นรอบสถาบันอ่าช่วง
อ่า อ๋อ
เอ เอฟ แปด
แต่เรามาจากขอนแก่นหมดเลยนะครับ
แต่มามาขอนแก่นหมดเลย
ใช่ขอนแก่นหมดเลยค่ะ
ไปมาไปสมัครที่ขอนแก่นหมดเลย
ภาคอีสาน
มาประกวดตื่นเต้นไหมยังไง
เป็นยังไงบ้างคะเอาคนออดิชั่นสดก่อนดีกว่า
โอ้ มากเลยค่ะ อ่าโอเคค่ะของเนสก็ตอนนั้นคือไม่ไม่ได้เตรียมตัวความพร้อมค่ะคือตอนแรกยังจะไม่กล้าสมัครด้วยซ้ำแต่พ่อบอกว่าให้เราไปประกวดดูแล้วก็เตรียมเพลงหน้าห้อง
อืม
Audition เลย
โอ้
สดมากๆแล้วก็คือมีเพลงอะไรในหัวกรรมการขอเพลงอะไรมาก็ร้องไปอย่างนั้นคือความรู้สึกนั้นตื่นเต้นมากเพราะว่ามีคนอยู่ในห้อง
อืม
Audition เยอะมากเลยเนาะคือเขายืนดูเราอยู่แล้วก็มีคณะกรรมการเต็มไปหมดเลยค่ะใช่
อ่า ใช่ใช่ แล้ว
แต่ละคนมีวิธียังไงที่จะทำให้ลดความตื่นเต้นลดน้อยลง
ของเต๋าก็จะ ส่งเสียงดังๆครับตะโกนออกมานะครับเหมือนที่พี่
ในห้องกรรมการเลยใช่ไหมคะ
ใน ไม่ในห้องกรรมการนอกห้องนอกห้องนอกห้องก่อนจะเข้าห้องแล้วก็ทำสมาธิอยู่กับตัวเองก่อนก่อนที่เราจะขึ้นไปบนเวทีตอนนั้นนะครับก็พยายามทบทวนว่าเอ๊ะเราจะร้องเพลงอะไรเราจะโชว์อะไรเราจะเต้นแบบไหนหรือว่าเราจะเล่นกับกรรมการยังไงอะไร
เราเราเรา
อ่า
เงี้ยผมก็ก็ต้องมีวิธีคิดด้วยแบบนั้น
อ๋อ ของเต๋านี่มีโชว์สเต็ปด้วยใช่ไหมคะ
มีมีครับแค่ละ
ของแพรวนะคะก็อาศัยร้องอย่างเดียวเลยค่ะก็เตรียมเพลงแบบว่าถือแฟ้มมาหนามากนะคะทั้งแบบหอบเสื้อผ้ามาจากขอนแก่นนะคะมาออดิชั่นกรุงเทพแล้วก็ถือแฟ้มมามาเลือกเพลงหน้าห้องออดิชั่นเหมือนกันค่ะก็เลือกเพลงทั้งสากลทั้งไทยแล้วก็สตริงลูกทุ่งเอาหมดเลยค่ะทั้งร้องเร็ว
โอ้ย โอ้ยจริง โอ้
เลือกไว้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ของเนสนะคะก็เลือกเพลงที่เป็นเพลงหากินของตัวเองไว้ก่อนค่ะอยู่ในหัวก็ขึ้นไปบนเวทีคือร้องเลยแล้วก็ถ้ามีขอเพลงลูกทุ่งอะไรมาก็มีมีที่ชื่นชอบอยู่แล้วก็สามารถร้องได้เลยใช่ค่ะ
ถึง Academy Fantasia เนี่ยแต่ละคนจะนึกถึงอะไร
รายการเรียลิตี้โชว์ครับผมก็คือแบบ สามารถติดตามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าเราจะนอนจะกินจะอาบน้ำเนี่ย ทำพร้อมกันได้หมดเลยผมคิดว่าถ้าใครได้ติดตามจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาติดติดแน่นอนเพราะว่าเวลาเราทานข้าวเขาก็จะทานข้าวด้วย
ก็เห็นหมด ใช่ค่ะ
เวลาเราออกกำลังกายเขาจะออกกำลังกายด้วยเวลาเราร้องเพลงเขาจะร้องเพลงเราด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นรายการที่แบบผมคิดว่าเป็นรายการที่แฟนๆเนี่ยสามารถผูกพันกับศิลปินได้โดยที่ทั้งนั้นที่นักล่าฝันเนี่ยไม่รู้ตัวเลยว่าเราสนิทกับเขาแล้วแต่ว่าออกมาจากบ้านเขาสนิทกับเราแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อืม ใช่ก็สนุกดีค่ะซึ่งอย่างที่พี่เต๋าบอกคืออยู่ในบ้านเราไม่รู้ว่าใครติดตามเราอยู่บ้างแล้วก็พอออกมาเนี่ยคือทุกคนก็จะพูดไปเสียงเดียวกันว่าติดจริงๆอยากให้กลับเข้าไปอยู่ในบ้านอีกก็ถ้าปีนี้ใครได้ลองติดตามชมก็อย่าลืมนะคะกับ เอ เอฟ สิบ ค่ะ
ค่ะสำหรับเอ Academy Fantasia นะคะก็คือโรงเรียนสอน
อืม
ศิลปินที่ดีที่สุดสำหรับแพรวค่ะ
มากมาก
ครับผม
ตอนนั้นตอนนี้ชีวิตแต่ละคนเปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนไปเยอะไหมของแพรวก็เปลี่ยนค่ะถือว่าเปลี่ยนมากๆสำหรับคนที่เปลี่ยนมากๆนี่คือคนที่อยู่ข้างๆแพรวเนี่ยค่ะ <laughs> คุณเต๋า
เอาเลยค่ะ
อ่ะไม่ก็เปลี่ยนในเรื่องการทำงานมากกว่าครับในการรับผิดชอบหน้าที่การงานก็คือเรามีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานหลายๆหลายๆด้านแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆจากทางผู้ใหญ่หรือว่าทางทีมงานที่เขาช่วยเหลือเราจาก
อ่า
True Fantasia ด้วยจากทีมงานทางด้านอื่นๆด้วยก็เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเราชอบในสิ่งนี้อยู่แล้วเราก็เลย
อืม
มีความสุขกับมันแล้วก็เราก็สนุกกับการทำงานครับผมน้องเนสนะฮะ
ของเนสก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะ เพราะว่าจากเป็นเด็กขอนแก่นธรรมดาคนนึงตอนนี้ถ้าไม่ได้ประกวด เอ เอฟ ก็คงจะเรียนหนังสืออยู่ แต่ว่าตอนนี้พอออกมาจากบ้านแล้วก็ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับแบบคอยตามให้กำลังใจตลอดแล้วคือเกิดมาเราไม่คิดว่าจะมีคนมาตามให้กำลังใจอย่างนี้เนาะแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ได้แบบว่ามีอะไรที่แบบตัวเองอยากได้ด้วยอะไรเงี้ยสามารถทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจได้ด้วยก็ดีใจค่ะใช่
ค่ะ
ท้ายเลยครับให้แนะนำแล้วก็เชิญชวนน้องๆให้มาร่วมยังเหลืออีกวันหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อสำหรับการ Audition นะคะ ก็ยังเหลืออีกวันหนึ่งนะคะน้องๆที่มีความตั้งใจมีความสามารถนะคะ ก็เข้ามาเลยค่ะ มาสมัคร เอ เอฟ สิบ นะคะ เชิญได้เลย
ครับผมก็ปีนี้เนี่ยสำหรับใครที่พลาดโอกาสหลายๆปีที่ผ่านมาปีนี้เปิดรับสมัคร สิบห้า ปีถึงสามสิบปี
ถึงสามสิบปี
อืม
ก็คือใครที่พลาดโอกาสแล้วอายุเกินตอนนั้นรับแค่ยี่สิบห้าแต่ตอนนี้สามสิบแล้วนะครับผมก็คิดว่าปีนี้น่าสนใจมากๆคู่
ใช่ค่ะ
ใช่
แข่งแต่ละคนเนี่ยต้องมาแบบพร้อมมากๆเลยเพราะอายุเนี่ยมากขึ้นด้วยแล้วก็
อืม ใช่
ผมว่าน่ารายการเนี่ยน่าจะสนุกมากๆด้วยครับผม
ต้องค่ะ แล้วก็มีเทรนเนอร์ใหม่ด้วยทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งครูเต้นครูร้องเพลงครูแสดง acting อะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็จะมีวิชาเรียนเพิ่มมากขึ้นด้วยแสดงว่าปีนี้ต้องมีอะไรที่น่ามากๆเลยค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ ที่มาประกวดในปีนี้ก็ขอให้เต็มที่ทุกคนเลยนะคะ
อ่าสู้ๆค่ะ
สู้ๆครับ
เดี๋ยว insert